จับเตอร์ถอยหลังนิดนึงครับนิดเดียวพอนะพอพอพอ
จีจึก
วางเลยครับวางเลยครับ
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ ห้า จุน เจ็ด
ค้างไว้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 กว้างเลย
ครับ yes
อย่าขยับ
rock
อยู่เฉยครับ
yeah เอา
เอานั่งลงครับฉีกไว้ถอยหลังไปฉีกไว้นะเออนั่นแหละ
ก้มไปด้านหน้าครับ
ก้มมาเยอะก้มมาเยอะก้มมาเลย ปวดยังไงอายุห้าสิบนะ
ห้า ขึ้น
ก้ม
เจ็ด
ก้มมาเยอะครับ
ห้า
ที่พุงด้วยครับ
yes โย
ก้มไปเร็วก้มไปเร็ว
เย่ เอา เย่ ต่อไปครับด้านซ้ายครับ
ข้างซ้ายข้างซ้ายซ้าย
ห้า ทีม
อย่าเหม่อครับพี่ทีม
เจ็ด เจ็ด ขาตึงครับพัน yes
สองมือสองมือ
โย เย่ เอา ยืนข้างครับ ห้า
จับ
ขึ้น เจ็ด เจ็ด
เต็มก้มค่ะสองมือค่ะ
yes
มือดีมากค่ะ
เย่ เอา ยืนยกฝ่าเท้าเข้าหากันครับ
ทีมอะไรครับทีมครับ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  มากเยี่ยมดีครับและที่ขาคุณจะคุณไม่มีที่จะยืนแล้วค่ะ อ่าหนูเบียดหาคุณคุณไม่มีที่ยืนแล้วค่ะคุณเป็นคนดีมากไม่มีที่อยู่ใช่ไหมคะเนี่ย แรงครับเดินมา เดินมาค่ะเออดีมากครับอะไรขาขึ้น ไล่มานิดนึงมีไหลขึ้นมาไล่มาไล่มาอีกไปโดนเป้าค่ะน้ำหนักน้ำหนักหน่อยนิดนึงไล่มาไล่มายกขาขึ้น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 เยี่ยมครับมาเลยครับเริ่ม ถือว่านี่ครบละห้าสิบถือว่าจะ โอ้ยดูดูเลย
ตั้งการ์ดด้วยเออเออ
พอ
เจ็ด เก้า สิบ สองสามสี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้า
ไปไหนทีหันไปไหนหันไปไหนทีเป้าอ่ะ
ยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด
ต่อค่ะ
ยี่สิบแปด
เร็วเร็ว
ยี่สิบเก้า สามสิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
ไป ไปที่เขาหลบให้ทัน หน้าที่คือหลบประทีม ตัวเองนายผิวอยู่แล้วมั่นใจ ไป ไปให้คุณพี่เร็วเร็วไปคืน มาเร็วนั่นแหละไปมานั่นแหละไปมาเร็วอยู่ไหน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  เออนั่นแหละดูเลยนะดีมากเร็วดีมากเอาเร็วเร็วลุกตาตาอยู่ไหนกูอยู่ไหนอยู่ไหน ดีมากดีมาก เฮ้ยมาต่อเร็วอยู่ไหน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 นั่นแหละดีมากยกไหล่ขึ้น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 